ใครมีงานอีสานการแสดงนะฮะ ติดต่อได้เลยนะฮะ เหนื่อยไหมคุณ ดูคุณไม่เหนื่อยเลยนะ เป็นลิตเติ้ลหอบแฮกๆเลยนะฮะเนี่ย แม่เสื้อผ้าหลุดลุ่ยขออนุญาตแต่งตัวฮะ ไม่ได้นะฮะเราต้องทำตัวให้อยู่ในกรอบนะครับเหมือนผ้าที่พับไว้นะฮะ ดูดีแล้วนะฮะ เสื้อต้องห้ามหลุดของน้องกางเกงนะครับถ้าไปโรงเรียนเนี่ยโดนตีขาลายนะครับ ฮะ อ่ะนะฮะสนุกไหมครับวันนี้ มีความสุขไหมครับ นะนี่ก็มีความสุขแล้วก็สนุกเหมือนกันที่ได้มามอบความสุขกับทุกคนเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ ฮะ สองทุ่ม โทษนะครับคนไม่ใช่โดเรมอนนะฮะมานั่งย้อนเวลาได้ นะฮะอ่ะนะฮะก็ จ๋าอ๋อลืมช่วงรับของด้วยช่วงสองนะฮะอ่ะขอบคุณฮะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ ได้ มีความสุขมากๆนะจ๊ะจ้าอาครับ ชั่วโมงกว่า ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ เนาะก็ไปพุงออก นะวันนี้ก็ได้อยู่ด้วยกันมานะฮะ เป็นเวลาชั่วโมงกว่าเลยนะฮะดีใจนะฮะที่ได้มามาหาทุกคนนะฮะดีใจที่ได้มาร้องเพลงทุกคนฟังวันนี้ก็ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปบ้างนะฮะก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะทุกอย่างที่เตรียมมาทุกอย่างที่ตั้งใจมาคืออยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆนะฮะก็ วันนี้นะครับก็ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเนาะนะฮะ รู้รู้รู้ว่าไม่อยากไม่อยากจบหรอกเนาะนะฮะตัวนี้ก็อยากอยู่นานๆเหมือนกันนะฮะอยากมีความสุขนี้นานๆเหมือนกันเพราะว่าหายไปหลายเดือนเลยนะฮะหายไปหลายเดือนเลยแล้วก็หลังจากวันนี้เนี่ยก็ไม่รู้เนาะ ว่ามีอีกไหมเนาะ เนาะ ไม่ได้ดราม่าไม่ได้แบบว่า เราอาจจะไม่เหมือนนักร้องคนอื่นที่แบบจะเห็นคิวงานชัดเจนเลยอะไรเงี้ยว่ามีวันไหนตอนไหนบ้างเนาะแต่ว่าของลิศเนี่ยก็ต้องใช้ความอดทนในการอยู่ด้วยนิดนึงนะ เนาะ โอเค จ้า รักทุกคนเหมือนกันนะฮะ โอเคนะฮะวันนี้ ปกติจะร้องเพลงนี้เป็นเวอร์ชันเร็วนะฮะ วันนี้ก็ ไม่ได้เจอกันนานนะครับคิดถึงมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้มาอีกเมื่อไหร่เนาะนะครับยิ่งงานต่างจังหวัดเรายิ่งไม่รู้ว่าจะได้มาอีกตอนไหนนะฮะก็เลยอยากจะส่งท้ายเพลงนี้ซึ้งๆแล้วกันนะฮะ กับเพลงนี้ฮะ รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน ถึงบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง บอกมือลาแล้วก็ซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทาย ว่าเราแค่ไหนเมื่อห่าง เธอฉันไม่แพ้และเธอ ไม่หวั่นระยะทางหรือว่าเราคงไม่ชื่อจากไป ถึงบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไป แต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วก็ซิบคำว่ารักกันค่อยๆ เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักเธอ เบา ในใจฉันและเธอ เริ่มมาทุกยินดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป ฉัน จะขอรักเธอแม้นานเท่าไร เพราะว่ารักที่เคยมีไปเป็นคำที่ฉันมีความหมายจดจำไว้ข้างในใจ ตลอดไป เก็บรอยยิ้ม เริ่มลา ยิ้มดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับริทเดอะสตาร์ของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ